โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Ark พี ซี กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็จะบอกได้เลยว่าขอไปนะผมสำหรับคนที่รอ ARK มือถือนะฮะก็ตอนนี้เข้าเกมไม่ได้ครับผมไม่รู้เป็นอะไรนะฮะก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเข้าปุ๊บมันเด้งมันเด้งนะผมตอนนี้พี่ก็กำลังลบแล้วก็เข้าใหม่นะผมคือถ้าเกิดว่าไม่ลบเข้าใหม่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะเข้ายังไงแล้วนะผมก็นะผมเดี๋ยวพอมันเข้าได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมเจอกัน ARK มือถือแน่นอนนะผมจะรีบทำให้เลยนะผมก็คือมันมันต้องลงมือถือก่อนไงแล้วก็เป็น ARK พี ซี ใช่ไหมแต่มันเข้าเกมไม่ได้เฮ้ย <laughs> ก็งงเหมือนกันนะผมโอเคครับผมก็ตามนี้นะผมและวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าพี่ไปเสาะหานะผมและพี่ก็ได้เจอ Demonic นะผมหน้าตาเหมือนหนูตัวหนึ่งนะผมนั่นก็คือเจ้า demonic roll rat นั่นเองนะผมว้าวก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปจับกันแน่นอนนะผมมันอยู่ในป่านะวันนี้คงไม่ได้ไปวิ่งเล่นแถวโซนโซนทุ่งลาเวนเดอร์แล้วนะผมก็โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมต้องจัดแล้วนะผมลูกก็ยังไม่ได้ไปบ้านใหม่ซะดีนะมันรอรอพ่อแบบว่าไม่มีการมีงานทำก่อนใช่ไหมถึงจะได้ไปอยู่ที่ใหม่ <laughs> ช่วงนี้ทำงานเยอะนะผมงานเยอะจริงๆช่วงใกล้สิ้นปีแล้วด้วยแล้วผมก็ลูกก็เลยได้อยู่บ้านตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะย้ายลูกไปตรงนู้นดีไหมตรงนู้นน่ะมันจะแบบว่าเดินออกจากบ้านคือมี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 เหลืองเลยนะผม แต่ถ้าอยู่ข้างหลังนี่โซนนู้นก็ได้นะตอนแรกพี่คิดหลายทีอยู่ไปจัดบ้านสวยๆโซนนู้นหรือว่าโซนนู้นดีก็ไม่รู้โซนนู้นก็คืออย่างที่บอกเลยครับผมเดินออกมาจากบ้านก็มีเหลืองเลยครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะเอาตัวอะไรไปเล่นดี หนูก็นี่ก็นอนทุกคลิปจริงๆ เฮ้อ นอนทั้งในมือถือนะพีซีเลยเออในมือถือพี่จับมาใหม่แล้วนะผมตอนนั้นที่พี่ไปโหลด save กลับมาใหม่นะผมเพราะว่าตัวที่พี่จับลงคลิปมันเลเวลร้อยกว่าเองนะผมก็ไปจับได้ตัวเลเวลสามร้อยมาเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วกันถ้าเข้าเกมได้นะ วันนี้เอาตัวตัวตัวนี้ไปตัวนี้ไป ดีกว่าไปลูกพ่อไม่ได้เล่นนานแล้วหนูเนี่ยบินขึ้นหรือเปล่าเราอะบินขึ้นหรือเปล่า <laughs> ทำหน้างงๆครับผม ลองท่าเหมือนเดิมคลิกซ้ายกัดนะผมคลิกขวา เออนั่นแหละพ่นไฟใส่หัวพ่นไฟใส่หัวเพื่อนๆเฉยเฮ้ยกด C เออ C ตบนะผม X อ่ายังสะบัดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ control อุ้ยอุ้ยเออ คือมึงไม่กลัวไอ้สไปโนมันกลับมาตบหนูบ้างเลยหรือไงฮะ อุ้ยอุ้ยตายปะน่ะตายปะน่ะโอ้โหไม่มี แม่ระดับโอเมก้าสไปโนแล้วนะผมไม่ตายอยู่แล้วใช่ไหมไปครับผม <laughs> กอซิลล่ามอง <laughs> มันห้าวหาญนะผมไอ้ตัวนี้แม่ยิงใส่ใส่เพื่อนตัวเองเฉยเลย โอเคโหเราจะบินไปทางนู้นมันอยู่ตรงนู้นแหละ มันบินช้านะผมตัวเนี้ย หูใจท่าไม่ได้อีตัวนี้ตัวนี้ไอตัวนี้ อืออือไม่ชอบนะผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวนะไอตัวนี้นกพวกนี้ ใช่ไหมมันใช่นกขโมยของไหมใช่ดิใช่ดิ ไม่เคยลืมเลือนครับผมมา โอ้โหหนูจะบินถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าเนี่ยอ่าแล้วผมตอนนี้เราเพิ่งถึงป่าเรดวูดนะผมมันใช่เรียกป่าเรดวูดได้ไหมไม่ได้นะมันอยู่ใน map นี้ไงวันโกโลนะผม นี่เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วต้องโดนดิ ขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อนเออขึ้นไม่ได้อีก ขึ้นไม่ได้อีกเออให้มันได้อย่างนี้ นี่ขึ้นไม่ได้แต่ลงได้เฮ้ยไอหมีหมีเดเบหมีเดเบหมี หมีเดเบโอ้โห toxic เดเบนะผมคิดว่าไพมอลเหอสีดำนะผม ก็มานี่ครับ เราจะเริ่มเดินนะผม นู้นมันอยู่ในป่ากลางๆนู่นน่ะไม่รู้มันวิ่งไปไหนแล้วนะครับผม ถ้าไม่เจอก็จับตัวอื่นแค่นั้นแหละ <laughs> โอ้ยมันมายังเงียบเชียบจังเลยเฮ้ยในพีซีนี่พี่แนวแบบว่าจับไดโนเสาร์อย่างเดียวเลยใช่ไหม ไม่ได้เอาชีวิตลงชีวิตรอดอะไรเลยนะผมถ้าอยากเอาชีวิตรอดก็ไปดูในมือถือนะผม ARK มือถือนะฮะ เออเฮ้ยเฮ้ยข้างบนเฟล็อกซัส เฟล็อกซัสรังแกคนอื่นได้ไงเราอะฮะ รังแกคนอื่นได้ไงเราอะฮะนี่รังแกคนอื่นได้ไงเฟล็อกซัส โธ่ เงียบไปดิเงียบไปดิเงียบไปดิ ฟุบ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 โอ้ยบินลงมาอย่างเท่เฮ้ย อย่า ปึ๊บจอดครับผมเฮ้ยไพมอลนี่ว่ะ เอออ๋อนี่โอ้โอ้โหท่า เออนี่ไงนี่ไงที่มีคนมาคอมเมนต์บอกนะผมว่ามันมีท่าแบบกินกินลูกไฟด้วยนะผม กินลูกไฟใส่มือไว้ลูกใส่มือไว้อุ้ยโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่เก่งไม่เก่งไม่รู้กูโคตรเท่ไว้ก่อนเออเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ ก็มาดิก็มาดิตะปบตะปบตะปบเอามาลูกเอามาลูกเออเอามาลูกเอามาลูก พ่นไฟใส่หน้าเลยพ่นไฟใส่หน้าเฮ้ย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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออเออเออตบตบ โดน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  เออเออ เอาดิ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 ไม่เก่งเอาเท่ไว้ก่อนเอาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับผมโอ้โหนี่มันมังกรไฟชัดๆนี่หว่าเฮ้ยแต่โอ้โหไพมอลเราคนละแมปนะผมไพมอลมันอาจจะโอ้โหตายยากหน่อยตายยากหน่อยโอ้โห ไอตัวนี้มันไม่ใช่แมปของไพมอลนะผมมันก็เลยแบบไม่จีจัดไม่จีจัดไงโอ้โหแล้วแบบไพมอลมันอย่างโกงขอโทษด้วย มันจะตายบ้างไหมเฮ้ยตายเฮ้ย origin โอ้โห โอ้โหเลือดเหลือเท่านี้อ่ะ โอ้โหกังโกงอ่ะ Origin มาจากไหนวะเฮ้ยโอ้โห โอ้จี๊ดเลยนะผมเดี๋ยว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  มันเกินไปหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะโอ้โหเรากำลังตัวต่อตัวกับไพมอลอยู่นะผม ต้องบอกกันเลยนะพี่ไม่ใช่ตัวของ map Primal มันก็แบบสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะผมเฮ้ยถ้าอยู่ใน map Primal นี่มันโดนอยู่ไหนมานี่มานี่ ปล่อยปล่อยเพลิงลงไปปล่อยเพลิงลงไปโอ้โหปล่อยไปนู่น เฮ้ยเราจะทำไงวะเฮ้ยคาโนมันไปแล้วคาโนมันไปแล้วมันไม่สนใจแล้วมานี่มานี่ อันฟ้ามันไปแล้วเออ Origin มันไปแล้วนะผมมา ต่อกันว่าล่ะเราอะ เฮ้ยมันไปมันไปนู่นแล้วมาดิก็มาดิครับผมเออเออ นี่นี่นี่กระโบกไปทีนี่กระโบกไปทีนี่ก็มาดิครับสะบัดไปดิสะบัดไปดิโอ้ยยังรุนแรงอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมาต้องดูดีๆแล้วผมครึ่งหลอดแล้วนะเนี่ย เออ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 ตบตบดิเฮ้ยโอ้โหเลือดมันเด้งแน่เลยว่ะ เลือดมันเด้งแน่เลยว่ะอย่างเงี้ย โอ้ยโกงนะผมมันโกงนะฮะนี่เรียบร้อยไปดิ ไม่ใช่แมปเขาแต่เราโหดนะผมโอ้โหเอาได้ว่ะ ดูท่านี้ใหม่โอ้โหกินไฟใส่มือ <laughs> ท่าโคตรเท่ กินกินยาบ้างนะลูกนะ <laughs> เอายาให้ลูกก่อนเดี๋ยวจะได้นอนนะผมโอ้โห สุดจริงอะเฮ้ย ไอ้ชอบจัดเลยนะผม เอ้ยเนี่ยเห็นไหมเหมือน เหมือน map Primal มันเริ่มไม่เด้งแล้วนะผมเลือดนะอ่าบางคนบอกว่าที่ที่บอกว่า Demonic ที่เนี่ยให้ปิด buff นะผมพี่เห็นมาเยอะแล้วหลายๆคอมเมนต์นะผมพี่ลองทำแล้วนะเว้ยเออเลือดมันไม่เด้งจริงๆนะผมเนี่ยมันมัน bug เห็นไหม ดูดิ ดูดิยังไม่ขึ้นเลยนะผมนี่ไอ้นี่ไม่มี buff ด้วยนะผมยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ Demonic มันปิด buff มันก็ไม่ขึ้นนะผมลองแล้วจริงๆนะฮะ โอ้โหมันเป็นอะไรของมันวะเฮ้ย โอ้โหลูกพี่ แต่ว่ามันมีวิธีฮิวก็คือไปเดินเดินเฉยๆเอ้ยไม่ใช่จอดลูกไว้เฉยๆอะ นั่นแหละ เอ้ยอะก็มาดิครับผม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ Origin คาโน่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะแล้วแกคนไม่มีทางสู้นี่เก่งจัง โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะผมตัวนี้ เมกาทีเรียมเอ้ยตรงนี้ไม่มีใครเฮ้ยนั่น เฮ้ยลูกพี่เองไปทางนู้นแล้วโดนโดนคาโน่มานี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 ่ มา นี่นี่ตะปบดีตะปบดีตะปบดีครับผม นี่สะบัดสะบัดออกให้หมดมาก็มาดิครับ เมกาทีเรียมเมกาทีเรียมโดนตะปบด้วยเฮ้ยโอ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วรอแรดตรงนู้นนะผมรอแรดรอแรดรอแรด รอแรดนะผมใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยตรงนู้นไงตรงนู้นเดี๋ยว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  โหยังเล่นตัวนี้ไม่สะใจเลยไม่เป็นไรแล้วนะผมได้ตบไปหม้อก็ดีแล้วก็ดีแล้วเผาครับผมอันฟ้า โอเคลูกพ่อไปก่อน เดี๋ยวแย่เอานะเลือดเหลือแค่นี้ครับผม โอ้โห โคตรเท่เลยท่านั้นน่ะ สุดจริงครับผมไปแล้ว เดี๋ยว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  โอ้โหไฟมันท่วมตัวเลยว่ะ เฮ้ยตอนแรกพี่เจอมันตรงนู้น <laughs> เดินมาถึงนี่เลยเหรอวะ เออเออมันจะพลังแรงเหมือนพาราซอปะวะ ดึ้มเดียวหายอะไรแบบเนี้ย โอ้โหทำไมตัวมันเป็นไฟตลอดเลยอะตัวอื่นเขายังไม่ไฟเลยลูกเอ้ย โอเคครับผมโอ้โหค่าสลบสี่ล้าน เอาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหาที่ที่สูงๆก่อนครับผมเผื่อมันกิ้งกิ้งมาใช่ไหมไอ้รอแรกนี่มันกิ้งได้นะผม โอเคโอเค มา หนึ่งสองอือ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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเฮ้ย จ้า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  เฮ้ยนั่นไงมันกิ้งได้ก็บอกอยู่โอ้โห โอ้โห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 นั่นไงนั่นไงมันกิ้งได้ครับผม โอ้โหทุกคน <laughs> กำแล้วกำแล้วทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหที่สูงไว้ครับผมอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ลงได้อยู่ลงได้อยู่ โอเค เอ้ยเอ้ยอย่าลงต่ำอย่าลงต่ำโอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับผมอยู่ไหนอยู่ทางไหน ต้องรอค่าสลบให้มันขึ้นใช่ไหมแต่พี่เป็นคนไม่ชอบรอครับผมต้องยิงซ้ำอะ มันไส้ครับผม <laughs> รู้ว่ารอค่าสลบก็ได้นะฮะอากาศนอริจินเนี่ยแต่กลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะก็มาดิก็มาดิครับผม อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวก็ตายอีกจริงๆพี่เนี่ย อุ้ยนั่นไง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  โอ้ยแล้วมันทำให้ร่วงด้วยนะก็ขึ้นมาดิ ผมไม่โดนอีก โอ้ยบึ้มบึ้มบ้ามบ้ามอยู่แถวไหน โอ้ อยู่แถวนู้นอยู่แถวนู้นโอ้ ว้าว <laughs> โอเลโอเลเลเลเฮ้ยมันอยู่นู้น ก็มาดิก็ก็มาดิก็มาดิกิ้งมาดิกิ้งมาใหม่ดิโอ้โห เฮ้ยค่าสลบรีบขึ้นหน่อยดิ โอ้ยสองล้านหกเอง ตายแล้วตายแล้วโอ้โหตายแล้วทางนี้ครับผมกระโดดฟับฟับเป็นไงเป็นช็อตไปดิ เองขึ้นได้ป่ะทางเนี้ย <laughs> เอ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยหายหายหายครับผมหายจังหวะนี้หาย ยังไงนั่งไงนั่งไงไฟมันอยู่ข้างหลังไง เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะไปทางนี้นี่มันขึ้นไม่ได้หรอกนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยมันขึ้นได้ดีว่ะโอ้โหใครว่ามันขึ้นไม่ได้ นี่นี่นี่ท่อนไม้นี่ท่อนไม้เป็นที่กำบังมาดิ โอ้โหพลัง โอ้โหโอ้โห โอ้มันสลบแล้วนะผมโอ้โหเดี๋ยวดู โอ้นี่ <laughs> นี่หนูสลบแล้วจริงเหรอลูก จะเป็นลูกพ่อจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันจะไม่ย่างพ่อก่อนเหรอโอ้ตายแล้วครับผม โหขนาดเขาสลบนะไฟยังขนาดนี้อุ้ย <laughs> ตกใจ เออตกใจหมดตกใจหมด <laughs> เมื่อกี้ตกใจจริงๆนะผมไอ้บ้าเอ้ยมันกระโดดมาพอดีเลยโอ้โหแล้วดูไฟเขาดิ คุณพาช่วย ดูไฟครับผม พี่นึกว่าขาย <laughs> พี่นึกว่ามาขายหมูปิ้งนะไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหไม่เผาพ่อนะ เออจะเป็นลูกพ่อแล้วไม่เผาพ่อนะ โอ้โหโคตรเท่โคตรโหดนะผม ถ้าเมื่อกี้อ่ะมันมันมันทำพี่ตกได้นะพี่แบบไม่ทิ้งระยะนะตายจริงๆได้กลับบ้านมาอีกรอบนะผมเสียเวลานะผมโอ้โหรอแรด หน้าตามันน่ารักจังวะตัวตุ่นใช่ไหมมันเป็นตัวตุ่นใช่ไหมจมูกปากฟันน่ารักดีนะผมโอเคลูก ผมจะหิวหน้าดู ไม่มีผิดครับผมอันนั้นมันเอเปกสีเหมือนกันเหลือเกินอ่ะ <laughs> สีสีเหมือนกันเหลือใส่ผิดโดนด่าอีกกู โอเคครับผมมา เออมาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็วเรียบร้อยครับผม โอเคผมได้มาแล้วนะผม Demonic Roll Rat นะผม รอแรดไหมเอออ่านพี่อ่านผิดอะไรก็อย่าถือสาก็บอกแล้วไง โอ้โหแต่จี๊ดจริงครับผม โอ้ยังนี่ดูหน้าเขาดิโอ้โห ตัวอย่างใหญ่นะผมพี่จำได้ว่าพี่เคยจับรอแรดตัวนิดเดียวเองนะ อ่าอ่าได้เสียได้เสียผมอย่างนี้ โอ้ยทำที่ขี่มาหมดแล้วนะผมสำหรับตัวที่มีนะเราจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาแน่นอนครับผม นี่ไงลูกอ่ะเดี๋ยวพี่ลองพี่ลองไอ้นี่ให้เลยนะปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม มันขึ้นแบบทีละน้อยนะเออเดี๋ยวลองกินยาลองกินยาลองกินยาใหม่ เอ้ยมันก็ขึ้นหน่อยนี่หว่าเฮ้ย <laughs> สรุปทุกคนถูกครับผมพี่ผิดเองนะขอโทษด้วยทุกคน ขอโทษด้วยครับผมผิดเองครับผม เออเรียบร้อยนะผม โอ้โห ดูไฟก็ดิ มองอะไรไม่เห็นเลยนะผมทำไมไฟโอ้โหมันแรงขนาดนี้ลูก Control C ปิดก่อนไหม เอ้ยอันนี้มันเปิดหรือปิดวะเฮ้ย เอามันเปิดหรือปิดมันเหมือนกันหมดเลย <laughs> ทุกคนดูอันนี้เปิดนะอันนี้เปิดใช่ไหม เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กินใหม่ให้กินยาใหม่ โอ้โหดูนะผม เฮ้ยเอาไม่เกี่ยวแล้วครับผมถ้างั้นน่ะไอ้รอแรดมันกินยาได้นะผมทุกคนดูนี่เปิด buff นะเปิด buff นะเปิด buff นะโอ้ยยังไม่จบครับผมกับเรื่องนี้ยังไม่จบนะ <laughs> นี่เปิด buff อยู่มันกินกินยาได้เลยแสดงว่ามันเฉพาะตัวนะผมอันนี้ทำให้เห็นกันแล้วนะผมโอเค ผมปิด buff ก่อนถ้ามีถ้าเปิด buff มันจะเป็นรูปโล่ไงเออพี่จำได้แล้วนะผมอ่าปิด buff ครับผม ทำไมไฟมันเป็นอย่างนี้อะลูก ไฟหนูมันมองพ่อมองจอไม่เห็นเลยโอ้โห โอเคครับผมโอ้โหดูท่าดูตัวเขา โคตรเท่เลยนะผมเฮ้ยทุกคน ปวดตาหน่อยนะผมปวดตาหน่อยนะพี่เริ่มปวดแล้วเนี่ย โอ้โหดูชุดเกราะดิอย่างเท่อะ อย่างเท่อะโอเคมาลองท่านะผมคลิกซ้าย คลิกซ้ายกัดนะผมคลิกซ้ายกัดคลิกขวา เออเออคลิกขวาตดเหรอ <laughs> หนูตดใช่ไหมลูกอ๋อตดตดตดครับผมใจที่ไหนล่ะ กดซีครับผม โอ้โหกดซีบึ้บบึ้บบั้มบั้มนะผม นี่กดซีบึ้บบึ้บบั้มบั้มโอ้โหกด X Q Control R O ไม่มีอะไรทั้งนั้น เออไม่มีอะไรแล้วนะผมโอเค ได้ ได้เสียได้เสีย โอเคเดี๋ยวพี่ลองออกเข้าเกมใหม่ดูนะผมว่าจะหายไหม โอเคครับผมทุกคนก็โหลด save กลับมาใหม่เนี่ยมัน มันก็หายนะผมก็ดูตัวมันเมื่อกี้น่าจะเป็น bug นะผมโอ้โหเล่นซะปวดตาเลยทีเดียวนะผมก็ต้องเบลเลอร์ใบอีกอย่างนี้โอ้โห มา จัดครับผมแบบนี้ อันนี้พี่ยังไม่ได้เปิด buff นะตามที่เห็นเลยนะผมต้องต้องเปิดไหม มันจะเป็นต้องเปิดไหม เฮ้ยเหมือนมันมันมันเผาไอ้เลือดกินเองเลยนะผมนี่ถ้าเปิดจะเป็นงี้ นี่ถ้าเปิดมันเออเอ้าอันนี้ปิดเหรอ อะไรวะเนี่ยมันมั่ว <laughs> ถ้าเปิดมันต้องเป็นรูปโล่ไม่ใช่เหรอวะโอ้โหนี่อันนี้ปิดนะครับผมใช่ไหมโอ้โหไม่รู้แล้วนะอันนี้ตัวเป็นไฟนะผมไป ไปจัดไอ้คาโน่นั่นอีกรอบดิโอ้โหโอ้โหเอออย่างนี้อย่างนี้ค่อยไม่ปวดตาหน่อยใช่ไหมโอ้โหเมื่อกี้คือพลังโอ้โห แรงเกิน แรงแบบแรงจัดเลยนะผมไฟอ่ะมาดิไอ้คาโน่ตัวนี้แล้วยังไง แล้วยังไงอะเราอะเอาดิเอาดิ เอาดิก็มาดิก็มาดิครับผมนี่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 ขยมขยม ขยมไปดิขยมไปดิ ขยมขยมไปดิขยมไปดิเออนี่นี่ เออเออเออมามาก็มาดิครับผม ก็มาดิเอ้ยเอ้ยคาโน่คาโน่น้อยคาโน่น้อยจะเข้ามาด้วยเหรอเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้วผมกิ้งหนีอะตอนนี้โค้งไปทีนึงโค้งไปทีนึง ปุ๊บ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 นี่แน่นี่แน่เต็มหน้าไปดิเต็มหน้าโอ้โหตัวนี้ก็ยังเลือดโอ้โหเหมือนเดิม เลือดเยอะนะผม ลงมามันส่งไอ้นี่มากเลยอะ เลือดจะเด้งไหมอย่างเงี้ยเออเสียวมันไม่เด้งว่ะ ไม่อยากอัพเยอะเลือด นี่ขยมไปดิ ก็ขยมไปดิขยมไปดิขยมขยมไปดิขยมไปดิก็มาดิครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนตัวอีกรอบนึงวนตัวอีกรอบนึงฟุบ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 เออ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 ไม้กลับมาอีกทีนึง จนหน้าไปทีจนหน้าไปที อีนี่นี่ นี่นี่นี่โดนดิโดนโดนดิโดนดิโดนดิอัลฟาคาโน เอ้ยออริจินคาโน อ้าวแล้วอะไรไงครับผมกิฟฟินกิฟฟิน สายฟ้าตัวนี้ยังไงยังไง ยังไงยังไงเราอะ ยังไงเราอะยังไงเราอะเฮ้ยยังไงเราอะ ยังไงเราอะโอ้ย <laughs> โอเคโหยังดูอะ ยังดูอะเออไปไม่มีแบบนี้เออพอค่อยหน้าพาเล่นหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวพี่เข้าใจถูกใช่ไหมว่าไอการปิด ปิด buff เนี่ย เนี่ยถ้าเปิด buff มันจะมีโล่ถูกไหมมีโล่ดูทางขวามือล่างนะครับผมแต่ถ้าเปิดเนี่ยเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้เนี่ยถ้าปิดใช่ไหม โล่มันจะหายครับผม แล้วทำไมดูแบบว่าตอนปิดไฟมันแรงๆกว่าวะใช่ไหม <laughs> ดูดิตอนปิดไฟมันแรงกว่านะผม นี่ปิดนะผมอันนี้เปิด อ๋อมันเปิดมันจะไปดูไฟมันน่าจะแบบโอ้โหกระจายอยู่ใต้ท้องนะผมทุกคนใช่ปะ ไฟมันจะแบบว่ากลับมาที่ตัวแล้วผมโหแล้วที่พี่นั่งนี่คือร้อนฉ่าเลยทีเดียวนะ เอออันนี้อันนี้คือนี่ปิดมันจะไฟแบบกระจายอยู่นะผมโอ้โห ดุจริงนี่ กดซีบึมบึมบัมบัมครับผม มาคราวนี้แหละได้เล่นละ ได้เล่นแล้วล่ะได้เล่นแล้วล่ะ เออมีไอ้นี่ก็ดีแล้วผมเวลาเดินทางใช่ไหม กิ้งไปดิ เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ตรงนี้ทางไอ้หลุมนั่นอยู่ทางไหนวะ ทางนี้ป่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ โอ้ย เลือด กินไปลูก กินไปนั่นละ เคไม่อยากเอาเยอะนะผมเดี๋ยวอัพอัพเลือดเยอะแล้วแบบ เอาสักสองร้อยสามร้อยไปลูกเออสามร้อย นอกนั้นลง damage ให้หมดครับผม เฮ้ยแต่เลือด <laughs> ไอ้ไม่ใช่ stamina มันลดเรื่อยๆนะผม มัน bug ว่ะไอ้ตัวเนี้ย ดูดิ เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือ stamina ขึ้นอย่างเงี้ยคือไม่ได้เปิดนะผมเป็นลูกโล่เนี่ยกูก็เข้าใจผิดตลอดเลยเสมอเสมอและเสมอมานะผม โอ้โหโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ยเออเข้าใจ ว่าเขาจะเข้าใจนะผมไม่ใช่คนนี้ เออเออเออโดนดิโดนดิ กิ่งกิ่งแบบโหนี่มันลูกข่างพายุนี่ว่ะ มันลูกข่างสายฟ้านี่ว่ะไอ้ทางนู้นทางนู้นทางนู้นปิดทางเฮ้ย เอ้ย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 เฉียวเฉียวเหมือนไพมอลแรปเตอร์เมื่อกี้ เหมือน Primal Raptor เหมือน Primal Raptor ว่ามาดิก็มาดิ Primal Raptor ก็มาดิโอ้โห รถแรงจัดนะครับผม ก็มาดิก็มาดิก็มาดิอยู่ไหนวะ หายไปแล้ววะ หายไปเฉยนะผม เออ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 มาแล้วพี่มาแล้วอีหนูโอ้โหนั่นไงนั่นไง The Origin ทั้งสองตัวนะผม ก็มาก็มาก็ม้วนก็ม้วนก็ม้วนโอ้โหฟุบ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 โอ้โหมันม้วนขึ้นข้างบนเลยว่ะ มันม้วนขึ้นข้างบนเลยว่ะมาดิมาดิอุ้ยโอ้โหเฟรอกตัส เต็มหน้าเลยไอ้บ้าดิ เออ The Origin The Origin มาดิก็มาดิ เออเออก็มาดิครับผม โอ้ยมันวิ่งตามสองเลยว่ะมันวิ่งตามสองเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห Primal อีก Primal Primal เหรอก็มาดิมาลุมกันตรงนี้มานี่มานี่มานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นมาขึ้นมา บึ้มบึ้มบัมบัมไปดีบึ้มบึ้มบัมบัมไปดีโอ้โห ทีเดียวตายหมดนะครับผม บึ้มบึ้มบัมบัมบึ้มบึ้มบัมบัมอย่าห้าวอย่าห้าวขอร้องว่าอย่าห้าวอย่าห้าวโอ้โห โคตรดุอ่ะโคตรดุอ่ะโคตรดุอ่ะโอ้โห ลูกข่างก็แรงนะครับผมแล้วพี่จะขึ้นเนินขึ้นไปนั่นได้ไหม มาลองดูครับผมวุ้มฟุบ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 โอ้โหจอดแค่ตรงนี้แหละ เออความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอ้โหมันไม่ขึ้นวะ มันเป็นลูกข่างไม่ใช่เหรอทำไมหนูไม่ขึ้นน่ะ อะไรกันตรงนี้อะไรกันตรงนี้ โอ้โหโคตรแรงอ่ะ กระโดดได้ไหมหนูกระโดดได้ไหมลูก หนูกระโดดได้ไหม หนูไม่ได้มุดดินได้เหรอ พี่ก็เข้าใจว่ามันมุดดินได้แล้วผม อ้าวทางนู้นทางนู้น ฟุบฟุบขึ้นขึ้นโอ้โห ขึ้นไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ยทุกคน <laughs> ขึ้นไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรครับผมขึ้นไม่ได้เราก็กลับทางเก่าก็ได้ว่ะเฮ้ย ฟุดฟุดเออนั่นแหละนั่นละนั่นละเอ้ยเอาโจรประสาทอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อืมอืมอืมอุ้ยโอ้โหสีสวยนะผม เองใช่ไหมเองใช่ไหมโอ้โหตายเฉย <laughs> มาพูดไปหลอกบอกกูยังไม่ได้ยิงเลยเฮ้ย โอ้โห โหดร้ายกับมันเกินอ้าวไปดีไปหม้อสองตัวมาอยู่เลยตรงนี้ล่ะครับมาอยู่เลยตรงนี้ล่ะครับ เออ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 มาดิก็มาดิรถแรงอะช่วงนี้ช่วงนี้รถแรงเอาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันแรงจริงนะ อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกัน มันอยู่ไหนกันโอ้โห อันนี้ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ นี่บึ้มดิบึ้มดิโอ้ยยังไม่ตายอีกไม่โดนนะผม ไม่ตายไม่ใช่อะไรไม่โดนนะฮะ ต้องอย่างนี้ไงต้องอย่างนี้ไงคือโดนจริง โอ้ย โคตรแรง โอ้โหพอโอ้ยพอแล้วนะผมแบบนี้โอ้โหวิ่ง วิ่งสู้ฟัดครับผม มา มา กลับบ้านครับผมเอาละผมก่อนจบจัดซะหน่อยนะผม Origin Rex สามตัวนะเอาสามตัวพอนะผม เดี๋ยวมันจะแบบว่าโกงพี่เกินไป ดีวิ่งวนครับผมฟูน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 โอ้โหแรงจัด <laughs> แรงจัดไปติดที่โขดหินครับผมโอ้ยลูก ลูกจะติดนานโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ Origin Origin Rex เหรอ Origin Rex เหรอไม่เกิดนะใช่ไหมเออไม่อยากเกิดเสกก็ได้ครับผมเสกก็ได้เอาดิก็มาดิก็มาดิ Origin Rex เอาครับผมวิ่งรถวนนะตอนนี้โอ้โหถ้าใช้ท่าบึ้มบึ้มบั้มบั้มเดี๋ยวมันจะจบเร็วใช่ไหมเออแล้วรถมันก็ติดเกินอ่ะ เออ นี่นี่โคกหน้าไปดิโคกหน้า บึ้มบึ้มบั้มบั้มเฮ้ยโอ้โหใครว่าบึ้มบึ้มบั้มบั้มจบเร็วเอาแล้วครับผม เออโอ้โห Origin Rex มันถึกทนทานจริงๆเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ครับผมโดนลุมสามตัวแล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไงไปก่อนตัวหนึ่งดีไปก่อนตัวหนึ่งดีขอโทษด้วยขอโทษด้วยเออเออเออขยมขยมโอ้โหมันไม่กิ้งให้มันไม่กิ้ง บึ้มสองบึ้มสองโอ้บึ้มสามครับผม นี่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 ให้มันให้มันรู้บ้างนี่ใครนี่ใครเออโอ้โห ตัวตุ่น Demonic เนอะเฮ้ยโอ้โหสุดจริงครับผม จบคลิปได้เลยครับผมโอ้โห ยังโหด โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการจับเจ้า Demonic Roll Rat กันนะผมนี่เลยก็เป็น Demonic ตัวตุ่นนะผมมันมันน่าจะเป็นตัวตุ่นเลยนะดูจากฟัน และดูไซส์เขานะผมโอ้โหใหญ่กว่าไอ้ พาราซอม้าอะไรทุกตัวเลยนะผมด้านหลังพี่เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่จริงนะผมและยังมีอีกหลายๆตัวนะที่ยังไม่ได้จับนะผมเดี๋ยวจะทยอยจับเรื่อยๆครับผมและนะผมพี่ก็ต้องแบบว่าหาที่อยู่ใหม่บ้านใหม่แล้วนะผมเพราะตอนนี้ลูกเต็มเกิน <laughs> ลูกเยอะเกินนะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผม